HOT Issue นะครับประเด็นที่สำคัญที่เราหยิบมาพูดคุยให้ฟังในวันนี้นะครับ หลายคนจะได้ยินข่าวในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับเรื่องของสถานการณ์ในบังกลาเทศนะครับการประท้วงการจลาจลที่เกิดขึ้นในบังกลาเทศทำให้ ผู้นำประเทศนายกรัฐมนตรีต้องออกจากตำแหน่งไปนะครับวิกฤตในบังกลาเทศมีแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจที่ผมมาหยิบมาคุยให้ฟังกันนะครับผมหยิบข้อมูลของ The New York Times นะมาเล่าให้ฟังเรื่องของเศรษฐกิจในบังกลาเทศ มีแง่มุมที่เขานำเสนอว่าเศรษฐกิจของบังกลาเทศเนี่ยเป็นลักษณะของการใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวตรงนี้เองเนี่ยผมหยิบมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยอยากจะมองมาถึงประเทศไทยเหมือนกันในแง่มุมที่น่าสนใจนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ The New York Times เขาบอกว่าที่บังกลาเทศนะครับการส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จรูปเนี่ยทำให้เศรษฐกิจของบังกลาเทศเติบโตอย่างมากแต่การพึ่งพาอุตสาหกรรมดังกล่าวมากเกินไปทำให้นายกรัฐมนตรีชีคฮาซินีต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วก็ต้องออกจากตำแหน่งนะครับเขาบอกว่าบังกลาเทศเป็นประเทศที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างน่าทึ่งนะครับมีการมุ่งเน้นธุรกิจการส่งออกสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม ทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็ช่วยให้ผู้คนหลายล้านคนเนี่ยหลุดพ้นจากความยากจน บังกลาเทศได้ดำเนินการปฏิรูปเศรษฐกิจตั้งแต่ในช่วงปี 1970 อุตสาหกรรมสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศมาหลายปีตั้งแต่ชีคฮาซีนาขึ้นดำรงตำแหน่งนะครับก็ได้ดำเนินนโยบายผลักดันการเติบโตของอุตสาหกรรมสิ่งทอ ชีคฮาซีนาได้ใช้งบประมาณมหาศาลไปกับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่บริษัทต่างชาติว่าสามารถพึ่งพาบังกลาเทศได้ในการตอบสนองความต้องการนั่นก็คืออุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งก็สามารถทำได้ดีนะครับดึงดูดนักลงทุนต่างชาติได้ดีโดยเฉพาะแบรนด์แฟชั่นชื่อดังอย่าง Zara และก็ H&M ซึ่งเป็นที่นิยมและก็ที่รู้จักกันดีนะครับตรงนี้เองก็ได้สร้างรายได้ให้กับชาวบังกลาเทศหลายล้านคนโดยเฉพาะผู้หญิงและก็ยังได้ยกระดับมาตรฐานการครองชีพขึ้นมานะครับเศรษฐกิจของบังกลาเทศเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาภายใต้การบริหารของชีคฮาซีนาในบางปีเนี่ยเศรษฐกิจโตถึงระดับ 7% เลยนะครับการส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จรูปสร้างรายได้ให้กับประเทศมากกว่า 80% การส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จรูปก็ทำให้ประเทศบังกลาเทศนะก็เติบโตอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าการพึ่งพาอุตสาหกรรมดังกล่าวมากเกินไปก็มีปัญหาที่ตามมาเหมือนกันนะครับย้อนกลับไปนะครับโรคระบาดทำให้ความต้องการสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มทั่วโลกเนี่ยลดลงในเวลาเดียวกันการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานและก็สงครามในยูเครนกับรัสเซียทำให้ราคาอาหารและเชื้อเพลิงเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเศรษฐกิจของบังกลาเทศมีความหลากหลายที่น้อยบังกลาเทศจึงไม่สามารถสร้างรายได้ให้เพียงพอจากอุตสาหกรรมอื่นเพื่อมาชำระหนี้ของประเทศได้เมื่ออัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นความพยายามของรัฐบาลในการควบคุมเงินเฟ้อก็ล้มเหลวขณะที่ความพยายามในการพยุงค่าเงินก็ประสบปัญหาบังกลาเทศใช้เงินทุนสำรองเงินตราต่างประเทศจนหมดนะครับซึ่งเงินทุนสำรองดังกล่าวก็ลดลงจนต้องขอกู้เงินจาก IMF อย่างที่เราเคยได้ข่าวกันนะครับ เมื่อการส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จรูปฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากการระบาดโควิดผ่านไปบังกลาเทศก็ยังประสบปัญหาอยู่นะครับสถานการณ์ดังกล่าวตรงนี้เนี่ยได้เน้นให้เห็นถึงปัญหาในด้านโครงสร้างพื้นฐานบังกลาเทศเก็บภาษีได้น้อยมากส่วนหนึ่งเป็นเพราะระบบที่ผ่อนปลนมากประชาชนจำนวนมากไม่เต็มใจที่จะจ่ายภาษีทำให้รัฐบาลเนี่ยจัดเก็บภาษีได้น้อยลงก็พูดง่ายๆว่าบังกลาเทศไม่สามารถพึ่งพารายได้จากการเก็บภาษีเพื่อเอาไปใช้จ่ายต่างๆได้เลยนะครับ บังกลาเทศยังคงมีอัตราการเติบโตที่สูงแต่บรรดานักเศรษฐศาสตร์คนอื่นๆเขากล่าวว่าการเติบโตนั้นน่ะมันไม่ได้สม่ำเสมอนะความไม่เท่าเทียมกันของรายได้ที่สูงการเติบโตของตัวเลขไม่ได้ตรงกับความรู้สึกของประชาชนทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจของรัฐบาลมีการฉ้อโกงของบรรดากลุ่มธุรกิจต่างๆที่มองว่าใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีนะตรงนี้ก็นำมาซึ่งความไม่พอใจนะครับก็อย่างที่ได้ทราบกันนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีการประท้วงของกลุ่มนักศึกษาที่เรียกร้องให้ยุติระบบโควต้าพิเศษสำหรับตำแหน่งงานของภาครัฐนะครับก็ทางนายกรัฐมนตรีฮาซิน่าก็ใช้กำลังติดอาวุธตรงนี้เข้าไปทำให้เกิดสถานการณ์บานปลายกันไปนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2023 บังกลาเทศเนี่ยส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จรูปมูลค่าถึง 47,000 ล้านดอลลาร์เลยนะครับความไม่สงบที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทำให้บังกลาเทศซึ่งมีประชากร 170 ล้านคนเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อบรรดากลุ่มธุรกิจเสื้อผ้าต่างชาติแบรนด์เนมที่สำคัญต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่น H&M เนี่ยไม่สามารถติดต่อกับผู้รับเหมาของตนได้เหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยก็ส่งผลให้คำสั่งซื้อล่าช้าการขนส่งมีค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นนะก็กระทบต่อความเชื่อมั่นซึ่งบังกลาเทศเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์ระดับโลกที่สำคัญในอุตสาหกรรมเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับตรงนี้ประเด็นที่น่าสนใจที่ผมจะพูดได้ฟังมาถึงประเทศไทยก็คือว่าการที่ชีคฮาซีนาต้องออกจากตำแหน่งอย่างกระทันหันเลยเนี่ยตรงนี้นักวิเคราะห์เขาบอกว่ามันเผยให้เห็นของยุทธศาสตร์เผยให้เห็นว่ายุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจของบังกลาเทศมีข้อจำกัดส่วนหนึ่งมันมาจากการตัดสินใจนโยบายที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็การปกครองที่เข้มงวดของฮาซีนาด้วยนำมาซึ่งการประท้วง เขาบอกว่าบังกลาเทศก็ผ่านช่วงเวลาแห่งความมั่นคงและการเติบโตอย่างรวดเร็วรัฐบาลตะวันตกมองว่าบังกลาเทศเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จมาระยะหนึ่งนะครับประชากรในประเทศก็ต้องบอกว่าเติบโตมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับในช่วงปี 2543 ถึงปี 2559 สัดส่วนประชากรที่ยากจนเนี่ยก็ลดลง2ใน3เลยนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจในบางตัวเนี่ยก็เรียกว่าเติบโตแซงหน้าอินเดียด้วยซ้ำเลยนะครับ เรื่องการจ้างงานต่างๆผู้หญิงมีการจ้างงานมีการทำงานเพิ่มมากขึ้นหลายล้านตำแหน่งเลยนะครับปัญหาใหญ่ที่สุดคืออะไรตรงนี้เขาบอกว่าปัญหาใหญ่ที่สุดคือ รัฐบาลของฮาซีน่าเนี่ยไม่สามารถสร้างงานใหม่ได้เนื่องจากมุ่งเน้นธุรกิจที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอมากเกินไปไม่มีงานใหม่หรืองานที่ให้ค่าตอบแทนที่ดีกว่าเพียงพอสำหรับประชาชนวัยทำงานในประเทศจำนวนมากนะครับ เขาก็บอกว่ามีการลงทุนทางธุรกิจเนี่ยลักษณะที่เรียกว่าเหมือนกับใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวตรงนี้มันมีแง่มุมที่ผมมาเล่าให้ฟังว่า มันเหมือนประเทศไทยอันหนึ่งนะครับแต่ผลจากการที่เขาเนี่ยมีความหลากหลายทางเศรษฐกิจที่น้อยทำให้เขามุ่งการลงทุนไปที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมสิ่งทออย่างเดียวซึ่งดึงนักลงทุนต่างชาติเข้ามาซึ่งเมื่อมองในประเทศไทยประเทศไทยไม่ได้เหมือนกับ บังคลาเทศเรามีภาคธุรกิจการส่งออกเรามีภาคการท่องเที่ยวเรามีภาคการอุปโภคบริโภคในประเทศเรามีเครื่องจักรเศรษฐกิจหลายตัวทั้งการลงทุนภาครัฐภาคเอกชนการลงทุนจากต่างประเทศแต่ที่สำคัญก็คือว่านโยบายบางอย่างของเราเนี่ย อาจจะมุ่งเน้นเหมือนลักษณะใส่ไข่ไปในตะกร้าใบเดียวหรือเปล่าอย่างเช่นนโยบายที่ใช้เงินหลายแสนล้านการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งยังไม่รู้ว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยจะเดินนโยบายอันนี้ต่อหรือเปล่าถ้าเดินต่อก็น่าตั้งคำถามว่าจะได้ผลแค่ไหนจะเป็นลักษณะเดียวที่ทำให้ส่งผลเสียแบบบังคลาเทศหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้แต่ที่สำคัญก็คือมาสะท้อนให้เห็นว่าเครื่องจักรทางเศรษฐกิจหลากหลายของเราเนี่ยควรจะลงทุนในลักษณะที่เหมือนกับการจ้างงานมากกว่าบังกลาเทศลงทุนเพื่อการจ้างงานแต่ว่าของไทยเอาเงินไปแจกนะครับเป็นภาพเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นที่ผมหยิบมาเล่าให้ฟังนะครับคือตอนที่ผมทำข้อมูลอันนี้อยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้นำของบังกลาเทศก็ออกจากตำแหน่งของเราก็ออกจากตำแหน่งพอดีแต่ว่าการออกจากตำแหน่งของเรากับบังกลาเทศไม่เหมือนกันนะครับออกคนละเงื่อนไขกัน อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เรามาหยิบมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าน่าสนใจนโยบายเศรษฐกิจที่ลักษณะ ที่ว่าอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับ